โอ้โห
โอ้โห
โอ้คุณผู้ชม โอ้ย ไปแล้วไปนี่ไม่ใช่ ไปแล้วไป ว้าวว้า
โอ้โห
ว มาแล้วครับตัวแรก สวัสดีครับผมเซียนปั๊ปPsurvivalครับวันนี้นะครับเราก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาหว่านแหหาปลานะครับ ก็วันนี้พอดีว่าที่บ้านนะครับ ก็มาเจอปลาไว้นะครับ ก็เนื่องจากว่าเดือนก่อนน้ำมันท่วมนะครับ แถวบ้านผม ก็จะมีเนี่ยนาข้างหลังมันเป็นนาข้าวนะน้ำมันท่วมอยู่ แล้วก็ตอนนี้น้ำมันลงอ่ะมันก็เหมือนมีปลาที่มันออกจากบ่อออกมา มันก็มันมาค้างอยู่นี่นะครับ ก็เมื่อกี้เนี่ยเราแวะดูรอบที่บ้านผมดักไว้อ่ะได้ปลานิลมาหลายตัวเลยนะ วันนี้นะครับก็มากับเซียนอาร์ครับผม อันนี้ก็แหเป็นกี่เซนไม่รู้แต่ว่าเป็นแหเผานะ นี่เราจะให้ดูปลาที่ดูรอบได้เมื่อกี้นี้มา นี่นะ ประมาณ 4-5 ตัวได้นะครับผมปลานิล ก็เดี๋ยวจะมาหว่านแหดูเขาบอกว่ามันค้างในนาตัวใหญ่ๆเดี๋ยวจะลองดู เดี๋ยววันนี้จะผัดกันหว่านนะไม่รู้ว่าเซียนอาร์เราจะคือหรือเปล่านะครับ โอเคครับ เราก็แหเราจะไม่มีนี่นะเขาเรียกอะไรวะ เชือกสายก็ได้เชือก ว่าเดี๋ยวจะลงงม ขึ้นแหกัน ขึ้นแหง่ายๆนะครับไม่ยาก ก็สถานที่แล้วเนี่ยนะ นาข้าวอ่ะ มันก็จะมีบางช่องมันมีน้ำไหล แล้วก็จะมีบางช่วงที่ลึกๆปลาน่าจะไปรวมลึกๆแหละเดี๋ยวจะขึ้นแหไปแล้วถ้าเจอก็จะหวานเลยนะไป ต้องใส่ว่าน้ำจะมองเห็นง่ายขึ้น
แดดมันดีอ่ะ โอ้ยลื่น
เรื่องนี้นะ
น่าจะ มันเงียบจังวะ ปีที่แล้วมันขึ้นพับพับพับเลย ปีแล้วน้ำมันขึ้นเยอะนะปลาบ่อออกเยอะ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้คุณผู้ชมมันมีปลาสีทองทองด้วย ดูดิ
มาแล้วโอ้ยตีนานใหญ่ครับ
โคตรเยอะเฮ้ย
อุ้ย
ปลาเข้าตรงนี้
ถอดดูดิ
ไม่ได้ว่ะมันไปแล้วอามเอ้ย
ข้างหน้าย่าหน้า
ไม่เดินไป โอ้ย เมื่อกี้มีปลาสีส้มๆด้วยใหญ่มากนะครับ
ปลาใหญ่ทั้งนั้นเลยเมื่อกี้
แล้วเมื่อกี้ก็ไปนู่นละไปนู่นละ อ๋อตรงนี้มันลึกนะเราไม่ได้กระสอบด้วยลืมแล้วนั่นแหละ
โอ้ ชิบหายได้ปลากลับไงเนี่ย
นะ นี่น่าอยู่ข้างหน้าเรา น่าอยู่ข้างหน้าเรา โอ้ข้างๆมันลึกนะข้างล่างข้างๆประมาณ
น้ำเย็นเจี๊ยบเลย
หัวเข่าได้ใหญ่ๆเลยปลา น่าเอาปืนไปยิงแล้วนะ
ใช่ใช่
เลยที่ปลามาให้ด้วย เฮ้ย เฮ้ย
ทำข้างหลัง
แล้ว
ทอดแม่งข้างหน้าข้างหลังโอ้โห
เฮ้ย
โอ้โหชนกูไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยแม่ง อะไรกันเนี่ยโอ้
โอ้โห
โหใช่ยี่สกใหญ่
มันอยู่บนหญ้านี่หว่า
โอ้ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไอ้ตัวเลอะเลย
เนี่ยหมวดใหญ่ เฮ้ยโว้
ตอนนั้นมากักดิแถวเนี้ย
โอ้โห ยี่
โอ้โห ตัวอย่างใหญ่
สกใหญ่ไปหมดแล้ว
สัตว์ เหลือเยอะเลย
เออ
หมานจัดครับ แหงไปไหนเนี่ย
น่ารักเลย
โอ้โห ไม่ได้ทำตีนอะไรเลย
โอ้เยอะมากครับเยอะมาก
ตอนแรกเดินไปไม่เห็นมีอะไรเลยหยุดพักเดียวปุ๊บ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 
นี่ทอดใส่ไข่เลยดีกว่าเนี้ย
ถ้ามาชนกูหลายตัวล้มเลยเมื่อกี้
โอ้ชนเยอะมากเมื่อกี้นะ
ชนสองตัวตุ๊บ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 เลย แหมถ้าไม่ใส่นินจามาน่าจะเจ็บแล้วจะเลือดบ้างแหละ ไปไหนวะ เฮ้ยตรงบัวหน่อยปั๊บ
เฮ้ย มีปลาเข้าแผลด้วย โอ้ย นี่นะครับมาแล้วครับทอดหมูอ่ะ
ผลิตอ่ะปลาอะไรหมอ
ปลาหมอช้างเหยียบ
หมอแบน
ปลาหมอแบนน่ะ
หอยแตน
เดี๋ยวไปเอากระสอบมานะครับเราใช้กระสอบแล้วปลาเยอะจริงครับคุณผู้ชม ต้องเอากระสอบมา
ทิ้งมาก่อนไปแล้วไปทอดตรงนู้นแล้วก็ขึ้นไปเอากระสอบเลย
แล้วจับปลาออกไว้ใส่กระเป๋ากางเกงไว้
ทิ้งตัวนี้ ใส่ก็ไม่ได้บอกกินรู้เหรอทิ้งมาตัวนี้เดี๋ยวค่อยไปเอา
ไม่เอาทิ้งไม่ทิ้ง
โอ้ยไอ้ที่เต็มไปหมดเมื่อกี้ไม่ได้เลย
โอ้โหไปมันใหญ่เลยมันแบบ
ใหญ่ไปชิบหายเลย
แล้วมันโดดคลองลงคลองใหญ่ไปแล้วเมื่อกี้นะ จับนี่อ่ะ
จับไม่อยู่หรอปลาที่นี่กู
เฮ้ย
บอกให้มันปล่อยไปไปเอาใหม่
ได้ไม่ได้ได้แล้วต้องเอาเลย
จะไปใส่เหี้ยอะไร
อ้าวทำเพื่ออะไรเฮ้ยไปแล้วเฮ้ยไปนี่ไม่ใช่
อ้าว ใส่กระเป๋าเกงปะ
ใส่เบาเกงไว้
กระเป๋าเกงใส่ไม่ได้เดี๋ยว กระเป๋าเกงมันรั่ว
ช่วยจับนะช่วยจับนะ นี่
เอาออกไม่ได้อีกแล้ว
โอเคเรียบร้อย นายหนึ่งหน่วยแล้วแต่ปลาเยอะมากเมื่อกี้นี่
ไปทอดนู่นไปทอดนู่นแล้วขึ้นนู่นเลย
ระวังพลาดแถวนี้ดู
ไม่มันก็หน้ามึง แต่บัวขึ้นอยู่แต่ข้าวค่อยตรงบัว
เฮ้ยไปไหนวะ ไปไหนหมดแล้ววะ นี่มันว่ายขึ้นมานี่เยอะนะ
มันว่าทางหัวทางขวาเยอะเลย
ลำลอกแล้วดิออกไปประมาณ3 ตัวได้เมื่อกี้นะ
สามสี่ตัวตัวใหญ่เลยเอาไป
งั้นน้อง ให้ตากล้องเราไปเอากระสอบมานะครับผม แล้วไล่หาต่อเนี่ยนะ
นู่น บัวนู่นน่ะ
ขอไว้ก่อน เอากระสอบมาก่อน
นู่นอยู่นู่นเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เตะแม่งเลย ไปอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง คิดอะไรอ่ะวิ่งตามปลายน้ำเนี่ย เฮ้ยกูเห็นงูเหนื่อยนะ สั่น ติดยาก
โอเคมันมีปลา อยู่ตรงนี้ด้วย ตัวเบลอเลย เหนื่อย แล้วผลงานเราออกมากัน
เอาไม่ออกอีกทีนี้
โอ้ เหี้ยเหนื่อยจัด ยี่สกใหญ่ๆนะ2-3 โลมีถึงไซส์แบบเนี้ย
ยาวสุดนานแล้วครับ2 โล เงินแกะปลาจะไข่ง่ายยากแล้วตัวที่แกะจะปลาจริง
ได้ไหม ได้มาแล้วเหนื่อยมาก แล้วแหบทิ้งมาไหนวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ปากมันเป็นกวนตีนะกวนตีนะ
หรือกูไม้หวดมันดีกว่าง่ายเลย
แหบทิ้งมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยไปไหนแล้วเนี่ย ไอ้กูโดนชนปลา กูโดนชนปลา
กูต้องไปเตะใส่บินแล้วเมื่อกี้
ปลานะ เดี๋ยวมันจะตื่น เพราะเราเดินน้ำขุ่นเงี้ย
เมาโคน
เอาโคน
คนหนาไม่ใช่ปลา
เฮ้ยเอาไงเข้ามาไหนวะ เฮ้ยเฮ้ย
ติดแห
โอ้ยมีอะไรแห
เขาบอกมันติดแห
โอ้ย เฮ้ย มาแล้ว ทอดมัวได้แล้วครับตัวหนึ่ง
ตอนแรกก็ไม่ติดเอาทิ้งไว้มันติดเอง เหยียบแหวะไม่รู้แหอยู่ไหนตีนมัน
ว้าว ว้า
โอ้โห เอาวะ มึงมาจากไหนตอนทอดไม่เห็นมีอะไรเลย
โอ้
มึงต้องเสาที่มึงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเละกล้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ร้อยเหงือกมา เรียบร้อย ว้าว ว้าว มาแล้วครับตัวแรกมันตัวแรกทิ้งไว้มั่วๆมันมาติดเองใส่กระสอบ เอ้า ว้าว
โอ้ยขอทำหาครับลงไปที ติดตัวปะเนี่ย
นี่ครับแหมั่วๆ ทอดทิ้งไว้ไม่โง่มาติดเอง
โอ้ย เป็นการทอดทิ้งที่ดีมากครับอันนี้ โอ้ย อากาศร้อนนิดหน่อยครับเหมือนอยู่กลางทะเลทรายที่มีน้ำท่วม มาจากไหนวะ มันตอนแรกมันนิ่งๆไงฮะโอ้ย
เฮ้ย
เละไปแล้วกล้อง เว้ยแล้วคอนเทนต์นี้มันเลยไล่ทอดอย่างเงี้ยแหละ
เออ
3 นาทีหมดแรงอยู่เงี้ยนอนนั่งอยู่ในน้ำเนี่ย ไปป่าเดียวเดียวละเฮ้ยเลาะนี่ไปดีกว่าเลาะพันไป
น้ำมันแค่ประมาณ
หน้าเข่าไม่เกินหัวเข่า
ไม่ถึงหัวเข่าเลยบางจุด
เนี่ย
แต่ปลาแม่งกวนส้นตีน
หน้าแข้งเอง
แม่งหนีเรา
มันไวเป็นไว
เดินหาต่อครับ
มันเพื่ออะไรนะ
โอ้โหปลามันขึ้นอยู่ฝั่งโน้น แล้วมีปืนนะ คอนเทนต์ยิงปืนมาแน่นอนครับ
ยิงนอนได้พักครับแถวเนี้ย เตรียมขึ้นทอดเลยแถวเนี้ยข้างหน้ามึงเนี่ย จะทอดเข้าไปนู้นอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
เละนะเข้าไป เฮ้ยปลาชน มันไปไหนวะ เฮ้ยปลาชนจริงนะปลาอยู่ในกระสอบปลาชนกู ขึ้นมาทำเหี้ยอะไรบางคันเนี่ย
มาดูเฉย
ข้างหน้ามึงมีแน่ เฮ้ยตรงนู้นน้ำไหลด้วยว่ะ
ใช่
ค่อยไปรอบนี้ค่อยไปขึ้นไปเดินข้างบนมา อ๋อมันจะเตรียมหมาใช่ไหมอยู่ข้างล่าง เพราะตรงนี้ก็น้ำไหลนี่หว่า
ปลาอยู่นู่นน่ะ เราอยู่ข้างหน้าเราตอนนี้เฮ้ยเฮ้ย ดินในนี้นะ ไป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 ครับ
ไปไปออกหมดเลย
อยู่ข้างหน้านะครับ
ที่น้ำไหลแถวนี้
ยกยากยกยากเลย
เข้าไม่ได้เหรอแถวนี้
เฮ้ย ปลาอะไรวะ ปลาไปนู่นนะครับ เฮ้ย
โอ้โหไม่ได้หรอกตอนเถอะ กูไปทู่แล้ว โคตรซิ่งอ่ะบอกเลย
ปลาซิ่งครับปลาซิ่งไม่วิ่งซิ่งตามหรอกครับไม่ไหวครับเหนื่อย
แต่จะเป็นลมปากน้ำแถวนี้แหละ
เอาลงไปข้างหน้าเลย
เดินไล่มานะ
ไปครับนี่ เฮ้ย ครับเดินนะครับ
ไปไหนหมดวะ ช่องนี้น้ำออกช่องนี้น้ำเข้า
นั่นน่ะสิ เดินมาเดินมา
อุ้ยปลา
ไหน
มันตีน้ำไปเนี่ย
เดินตัวไปเดินตัวไป ไปอยู่ไหนหมดนะปลายี่สก
เตะที่อะไรเนี่ย แต่นึกว่าคนนอนอยู่น้ำ
เดินมาเดินมา
เฮ้ย
ไม่น่ามีว่ะทางนี้
พี่อะไรเนี่ย
ใช่ไหม
เนี่ยเป็นทางเลยเนี่ย
ปลามาจากข้างใต้ป่ะ มันเดินไปอีก
ไม่ไปส่วนทางกลับไป
โอ้โห
เดี๋ยวไม่ต้องไกล
มันมากผมบอกเลย เอาไปอีกหลายตัว เนาะใส่ให้ดีก่อน
ของดีเยอะแถวนี้
ได้ครับ ปลาบางตัวที่มัน ออกไปข้างนอกเราจะต้องเอาปืนมายิงมัน นะครับ
ยิงแล้วก็ไม่เอาทิ้งไว้งั้นแหละ
เกิน
มาจุ่มน้ำหน่อยมันร้อน แทกกูอีก แทกกูทุบมึงแน่
โอเค แล้วงั้นก็ไปเดี๋ยวเราจะให้ตากล้องเดินไล่ไป เราจะไปรอดักข้างหน้าตรงทางน้ำไหล ไปลุย
เนี่ยเอาตรงนี้ ดูไง โอ้ยเหนื่อย ร้อนมาก ไม่มีที่อะไรเลย
ปลาอยู่ข้างนอกก่อน
ปลาอยู่ตรงกลางหมดแล้วมั้งเนี่ย
ปลาอยู่ข้างนอกหมดแล้ว ไม่ใหญ่อ่ะเฮ้ยนู่นไม่อยู่นู่นนู่น ผมไม่ยอมเดินไล่มาที่ว่า โอ้ อะไรครับเนี่ย
โคตรแรง
มันอยากไหลเข้าไปเราให้มันไหลเข้าไปเลย
แล้วจะออกง่ายขึ้นให้ปลาออกง่ายขึ้น
โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ รู้สึกว่าเริ่มท้อแท้แล้วนะครับวันแหเรามันวิ่งไม่ตามทันวิ่งตามมันไม่ทันนะครับพอเราวิ่งไปทางโน้นแม่งก็วิ่งออกมาแถวๆกลางนาแล้วก็แหก็มันลำบากเหลือเกินก็จะมีวันนี้ก็ นี่ ไอตัวเนี้ยฟุกได้มานะเพราะว่าทอดแหทิ้งไป ทอดทิ้งไปมันไม่ได้ทอดทิ้งหรอกมันทอดนั่นแหละแต่ว่ามันไม่โดนไงแล้วเหมือนมันโง่วิ่งกลับมาโดนเองนะครับ แล้วก็จะมีไอ้นี่ไม่เห็นตั้งแต่แรกเลยอยู่ดีมายังไงก็ไม่รู้ครับก็วันนี้หว่านแหเนี่ยได้ประมาณ2ตัวยี่สกประมาณเนี้ยแล้วก็ใหญ่กว่านี้อีกสักหน่อยนะ มันกระโดดข้ามไปตรงน้ำไหลใกล้ๆเอาเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวต่อ จะไปทำ คอนเทนต์ยิงปลาดีกว่านะครับเพราะว่ามันออกไปเนี่ยมันไปขึ้นให้เราเห็นเลยนะเอาปืนมายิงน่าจะได้นะครับ ก็คลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะแล้วอีกอย่างหนึ่ง แหมก่อนจบ <coughs> เดี๋ยวพาไปดูปลาที่ได้จากลอบสักหน่อย นะครับนี่คือปลาที่ได้จากลอบ ประมาณ 7ตัวนะครับ ก็ถ้ารวมกับที่เราได้วันนี้ทั้งหมดก็ประมาณ 9 ตัวนะครับ ก็ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง P Survival นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไว้แต่เพียงนี้นะครับ สวัสดีครับ